ฉันชื่อนาเดียฉันเป็นนักศึกษาพยาบาลที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของวิทยาลัยพยาบาลเลยนะก่อนที่ฉันจะได้มาถึงขนาดนี้ฉันต้องใช้ความพยายามมากเลยฉันเลือกปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้องมาเสมอและฉันได้ให้คำสัญญากับแม่ว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นพยาบาบลแพทย์ i แม่จะขับรถมาส่งฉันที่โรงเรียนและแม่ก็บอกกับฉันอยู่เสมอว่าให้ฉันเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนจะได้เป็นพยาบาลที่ดีในอนาคต hari ini Kak, mari pilih dua kelas nak Dua kelas kita nak bisa Pilih dua kelas kita Iaitu Pia, nak nak pilih dua kelas Nak nak jadi dua kelas T Saya nak jadi dua kelas T Cikgu, saya minta Nadia jadi ketua kelas Itu Dua orang iaitu Ikerang oke okay. satu lagi Nurihan yang minta Nadia jadi tua kelas nah. Lepas tu Pia napa kata nak ambil terang jadi tua kelas akhir okay, tangi. Ha akhir nah, okay, Pia napa tu nak ambil kelam jadi tua kelas akhir okay, tangi. Nah, tu Pia napa seorang lagi kata Nadia Cik nak jadi tua tangi akhir okay, tangi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, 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 dua Ah itu dua puluh ye. Banyak pada ikram saat so, nak Nadia itu ya itu hari ni boleh dah. Ya itu Nadia. Jadi tuatlah nak ha, mana Nadia silakan. นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการจงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ <S <S ไม่อยากเห็นอะไรใช่ไหมใครๆก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมีเป็นแรงพลังผลักดันเกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงแค่นนานจงเดินทามิถีที่สมบูรณ์เกิดเป็นมุสลิมอย่าเป็นเพียงมุสลิ no

หลังเลิกเรียนฉันก็ต้องกลับบ้านมาอ่านหนังสือเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่เสมอและกำลังใจของฉันคือแม่ ฉันก็สอบติดคณะพยาบาลศาสตร์ตามที่ได้สัญญากับแม่ไว้ฉันภาคภูมิใจที่ได้ทํามันสําเร็จถึงแม้วันนี้แม่จะไม่ได้อยู่แสดงความยินดีกับฉันก็ตาม